เก็บเงินพยายามดันดันตัวเองไว้แล้วก็เดี๋ยวค่อยหายงหายืมกันในแก๊งเอาเว้ยพี่ว่ามันได้อยู่แล้วรถประมูลน่ะแต่ละแต่ละเดือน
โหดจัด
มันสภาพแก๊งนี่น่ากลัวมีแค่ เจ เค ที่เหลือไอ้เหี้ยพวกยาจกทั้งนั้น
จินเอ็กวีล่าได้มอบหนึ่งของขวัญซับ
ไม่ต้องไปกลัวมัน
แม่รถประมูลมันจำกัดยังไงพวกมึงก็มีสิทธิ์ได้อยู่แล้วแต่ว่าที่เหลือว่ามึงอ่ะต้องหารถที่ถูกใจเว้ยมึงต้องมึงต้องเล็งคันที่ถูกใจได้
เออ อืม
ซึ่งตอนเนี้ยกูไม่ค่อยมีแล้วเดี๋ยวกูเล็งน่าจะเล็งรถที่ถูกแล้วเพราะกูได้สามสี่มาแล้วไง
ดานสมิธได้มอบสิบของขวัญซับ
โหยเฮีย
อืม เออผมก็มองว่าไงกันมันก็ได้กันทุกคนอยู่แล้วอย่างเช่นโนซอฟป้าเขาจะไม่ได้เขายังได้เหรียญบาลุงป่ะเออ
เจ็ดสิบ ใช่เขายังได้ซูเปอร์เลย
ได้ซูเปอร์สามสิบล้านเอง
ขอบคุณครับ
ใครจะไปคิดว่ามันจะถูกมัน
เชียเดือดจัด
บางทีเราก็
เจ็ดสิบแล้วเนี่ยขอบคุณครับ
กดดันตัวเองมากเกินไปบางทีก็เหนื่อยนะ
จะครบแล้วมั้งเนี่ยในช่องกูเนี่ย
ก็นั่นแหละก็ขึ้นแก๊งวันนี้ขึ้นแก๊งเลยก็ได้นะ แล้วก็เราก็น่า
โอ้โหไอ้เฮียมันได้อะไรวะเนี่ย
เหมือนเดิมแหละไอ้เหี้ยก็ใช้ชีวิตเหมือนเดิมอ่ะอืม มีอะไรเปลี่ยนบ้างวะกูก็ไม่ไม่รู้เหมือนกันว่า
สิบ
ขึ้นแก๊งมา
พระอาจารย์ครับ ช่วยผมหน่อยได้ไหมครับ ท่านสันติครับ
ส่งเงินอ่ะผมกะไม่ให้ส่งเยอะอยู่แล้วแต่แค่แบบว่าอย่างหนึ่งที่ผมอยากให้ช่วยกันทำอ่ะ
ท่านสันติครับผมขอ
น่าจะเป็นกระสุนปืนเอาผมอยากให้แบบน้องมันยิงแบบ
รองเท้าโอ้โห
ดานสมิธได้มอบสิบของขวัญซับ
ไม่เสียดายเฉย
อืมเอออันนี้ดี
สมิ ธอีกแล้วพอได้ละบ้างเอาหยุดที่ร้อยซับพอแล้วกันนะพี่ชายใหญ่
เออดีนะเนี่ย
ผมขาดตัวอะไรวะผมขาดรองเท้าคู่หนึ่ง
ๆน่าจะยิงหมดอ่ะนั่นอ่ะ
อ่าขาดที่อะไรวะแล้วก็เป็ดนี่หรอเป็ดน้ำนี่หรอเอาเป็ดน้ำมีแล้ว แล้วก็ไอเป็ดนี้สองอัน สองขาดอะไรอีกวะเนี่ยอะไรวะ แชท ขาดอะไรอีกวะเนี่ยที่ผมไม่มีมีรองเท้าหนึ่งคู่กับอันนี้หนึ่งอันก็ครบแล้วป่ะนอกนั้นก็มีหมดแล้วนี่
ไม่ปืนอ่ะ
ใช่ป่ะ
พี่อ่ะพี่มองแบบนี้นะพี่มองต่างนะคือ
อ๋อตัวนี้อีกตัวไอ้ตัวนี้มีอย่างวะน่าจะมีแล้วป่ะ
เลยนะแบบมึงไม่ต้อง fair play กับใครหรอกมึงเล่นไปเลยเพราะว่าสุดท้ายแล้วถ้ามึงเล่นอ่ะ เป็นเป็นเองเลยอ่ะคือ
รองเท้าได้กี่คู่ ปึ๊บ ได้ไหม หมวกไม่ได้ ไอ้เชี่ยนี่หกอันเลยเหรอ เป็ดมาอีกแล้วเอ้ยรองเท้าคู่ไหนเฮ้ยไอ้เชี่ยของกูปะเนี่ย ไอ้เชี่ยคู่ขวา คู่ขวา อุ้ยเชี่ยคู่ขวามาแล้วไอ้สัตว์ไอ้เชี่ยคู่ขวามาแล้ว ไอ้เหี้ย คู่ขวามาแล้ว
เออก็หนักจริงเพราะว่าพี่ต้องแบกไอ้เหี้ยจูดากับไอ้เหี้ยกิ้มสองคนน่า
ไอ้เล่นี่หมวกนี้มาแล้ว
อ่วมแน่นอน
แล้วก็ฝุ่นแพงๆด้วยนะพี่
ใช่
เป็ดสามเป็ด
อ่วมแน่นอน
เป็ดสองเป็ด ขาดอะไรวะเนี่ย น่าจะครบแล้วป่ะ
แต่ธรรมดาเราทำแก๊งมาสู้กับแก๊งแก๊งใหญ่มันก็ได้แบบ
น่าจะครบแล้วนะจริงๆอ่ะ
แต่พี่ห้าทีห้าทีท่อใหญ่นะพี่ เตรียม
อ๋อเหรอ
มีแต่
ไปดูดิ
ไปเล่นกับลุงสักหน่อยเดี๋ยวลุง
เชี่ย พลังพี่สันติ เฮ้ยหลวง หลวงพี่ <laughs> นี่ไง
ดางสุนิตได้มอบสิบของขวัญซับ
อีกแล้วไอ้เหี้ยร้อยกว่าซับไอ้สัตว์โคตรเดือด คนนี้โคตรเดือด เขามาจากไหนเนี่ยเขาเป็นใครเนี่ยอยู่ดีเขามาตุ้มตั้มตุ้มตั้มเลยอ่ะไอ้สัตว์ อาสามสี่ไปไหนผมจอดอู่ครับเอาไปจูน อี ยี่สิบอยู่ โอ้โหเหี้ยร้อยซับว่ะ
ดางสุนิตได้มอบสิบของขวัญซับ
ไม่เชี่ย ของแท้ว่ะ ร้อยซับขอบคุณครับ น่าครบแล้วป่ะ
ปืนสี่อ่ะที่เหลือนับเพิ่มมา
รองเท้าหนึ่ง
เลขสามสิบสอง
เป็ดหนึ่ง
สามสิบสอง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบตัวเหรอ มันมีสิบสามไม่ใช่เหรอหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด
อย่างนี้ ลุงนับปืนไปสี่กระบอกแล้วค่อยนับเพิ่ม
สิบสองสิบสาม มันมีสิบสามไม่ใช่เหรอวะกูขาดอะไรอ่ะ
ลุงกูโอปี้ไลออน
อะไรวะ นี่โอ้ยอะไรอ่ะ ขาดแซนต้าอีกตัวเหรอแซนต้าอีกตัวเหรอ แซนต้าไหน อ๋อมันมีแซนต้าถือกระเป๋าด้วยป่ะเอ้ยกระเป๋าผมมีแล้วกันแซนต้ามันมีแค่สองตัว เนี่ยครบแล้วเนี่ยแซนต้าเนี่ย อ๋อแซนต้าลงไปใส่ อ่ะ อ่ะ แซนต้าลงไปใส่ เป็ดชมพู อ่ะ แล้วก็ อะไรอีกวะที่ยังไม่ได้ใส่ ผมใส่แม่งหมดเลยแล้วกันไอ้อ๋อหมวกหมวก หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามเย็ดครบ เชี่ยครบ แค่นั้นแหละ ในที่สุด โอ้ครบแฟชั่น ทุกอย่าง รองเท้าข้างขวาแม่งหายากมากอ่ะ ไปสิบกล่องชิวๆ ไป โอ้โหไอ้เหี้ย เนี่ยรองเท้าขวายังไม่ออกเลย อ้าว เชี่ยแต่หมวกอะน่าจะหายากเว้ยหมวกกับอันเนี้ย รถกูขนาดวะเนี่ย ชิโร่ได้ครบแล้ว
ฮะใช่เหรอครับ
เหลือใช่เหลือเอ
สวย
เอฟ เค
ครับลุงอย่างนั้นเอฟ
กูได้รองเท้าขวามาเยอะจัด
โอ้ยลุงผมว่าขายได้ตึมแล้วผมเห็นแต่มีคนใส่แต่ซ้ายอะลุง
ใช่ไหม
ใช่ครับผมเห็นมีคนใส่แต่ซ้าย
มึงเอาไปหาแลกไหม เอ เอฟ เค อ่ะแลกกับ เอ เอฟ เค กูมีเยอะจัดเลย
ไม่ไม่น่าคุ้มลุงขายเดี๋ยวครับเดี๋ยวผมรับ เอ เอฟ เค ให้นะครับ เอ เอฟ เค มันไม่แพงลุง
อ่า
วันหนึ่ง เอ เอฟ เค มันได้เยอะมากครับ
อ่า
เดี๋ยวผมรับให้ครับผมผมดูอยู่ไม่มีใครรับ
วันวันละยี่สิบสี่เหรียญ
เพราะเมื่อวานผมแลกให้ลุงสองร้อยสี่สิบเหรียญหมดวันนี้ผมได้มาสามสิบกว่าเหรียญแล้วนี่
โห ตัวไหนน่ารักสุดวะเดี๋ยวขอดูดิ อ่ารองเท้าเท่รองเท้าผมชอบดูเดี๋ยวรองเท้าเป็ด อ่า หมวกก็น่ารัก แต่ไอ้เคี้ยเนี่ยได้ยากมากเลยเอออันนี้ก็ยากนะอันนี้ผมมีแค่ตัวเดียวเองเนี่ยเนี่ย เนี่ยเนี่ยแทนหมูเนี่ย เนี่ยดูดิ แหมน่ารักจัดอ่ะดูดิน่ารักอื้อ
พี่มาดีไปแล้วเหรอพี่มาดี
ดูดิ อันนี้น่ารักดูดิเนี่ย ตัวเนี่ย
ได้มาตินเพื่อนพ่อจะมาว่ะ
ที่เหลือง่ายจัด
ได้ไปไหน
กับหมวกเนี่ย เป็ดเนี่ยหมวกเป็ด ไอ้เหี้ยใครตายวะเนี่ย
เอาถึงแล้ว
ก้อมหนำก้อมหนำก้อม
เดี๋ยวยังไม่ต้องรีบเข้านะรวมก่อนนะเมื่อวานเราแพ้ position
เราไปยึดเนินข้างบนไว้ก่อนเลยดูเชิงเอาดูเชิงก่อน
อันนี้มันออกมันโยกจุดนี่หว่าหนามกอล์ฟแม่งมีสองจุด
คนละจุดครับคนละจุดอันนี้คนละจุด
ไม่นะเราก็ไปปุ๊บเราก็ดูดูเชิงแป๊บนึงอ่ะเราจะเข้าก่อนบางทีพวกมันลีลาจัดเราได้ฟรีเว้ย
เขาก็ถึงเยอะแล้วนะ
รวมกันก่อนรวมก่อน ดูเด็ที่รอเห็นหมวกว่าเห็นดูเด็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 เนี่ยที่ได้ยากๆเนี่ยนะ
ไอ้ลูกเจี๊ยบสองตัว
ลูกเจี๊ยบเนี่ยลุง
อ่า รองเท้าเป็ดไม่ค่อยมีนะเรียกอะไรที่รอ
จริงครับจริงครับเห็นเห็นมีแต่คนใส่แต่ข้างซ้ายอ่ะ เลขสามร้อยครับลุง เหมือนเขาหาขาดกันอ่ะน่าจะหากันให้ควักอ่ะ
แต่เซ็ตแมวกูมีเยอะจัดอะเซ็ตแมวอะที่เขา
เซ็ตแมวนี่คนรับเยอะมากเลยนะครับ
เออ report เขาก่อนนี้
ครบยังครบยัง
นี่ครบแล้ว
คนครบปะล่ะเลย
แล้วไอ้
มีกี่คนเนี่ยไม่มีชื่อผมไหมเนี่ย
ระหว่างมันเล่นชุบที่น้ำนะ
เก่งมีชื่อผมไหมเนี่ย
ครบปะเนี่ย
มึงเพิ่งมา
มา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 
พี่เก่งพูดอยู่
มามามา
แต่ตรงนี้ครบ
แอบหลังต้นไม้ได้ position เราดีอ้อน
คนเนี่ยนะพลอ๋อมาเกินไหมเนี่ย
ยกปืนไม่โคตรไกลเลย
เข้าวงไปเป็นสิบละ
อยู่แม่น้ำเลยนะ
ใจเย็นป้าใจเย็นป้า
ไปนะ
อย่าเพิ่งดันไปนะอย่าดันไปนะอย่าอย่าเพิ่งดันนะอย่าเพิ่งดันนะให้มันดันมานะให้มันดันมานะ
ปืนล้มสอง
เอาให้ล้มหมดเอาให้ล้มหมดแล้วค่อยเข้า
ยืนก่อนยืนโฮก่อนยืนโฮ
ปืนล้มปืนล้มปืนล้มมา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 เล่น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 
ผมล้มนะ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 
ปืนอยู่ในพุ่มปืนอยู่ในพุ่ม ยิงเข้ากลางไว้หน่อยยิงเข้ากลางไว้หน่อย
ตายปืนตาย
ปืนล้มปืนล้มเอามาปืนมาปืนกลับมา
เอาลุง
ไปไปปืนล้มอยู่ไกลตัวนึง
เอาศพมาเอาศพกลับมาเอาศพกลับมา ปืนล้มอีก ไปเล่นไปเล่นปืนตรงตรงริมน้ำหน่อยเล่นปืนตรงริมน้ำหน่อย
เฮ้ยปืนอีกคนนึงเลยข้างหน้าเลยข้างหน้าเลย
ล้มล้มผมล้มผมล้มผมล้ม
ปืนปืนพี่
ล้มผม
ปืนตกน้ำคนนึงนะปืนตกน้ำคนนึงนะ
สวยปืนล้มปืนล้มปืนล้ม
เฮ้ยมึงยิงก่อนดิ
มาตรงริมแม่น้ำหน่อยผมโดนซ้ำ
เฮ้ยใหญ่มันเอามาเอาศพมันมาเอาศพเฮ้ยมันเอามาเอาศพมันมาเอาศพ
กลับมาหน่อยดิฮัลโหล
กลับมาดิกลับมาดิกลับมาดิ
ไปแล้วหนึ่งไปแล้วหนึ่งตกน้ำอยู่ตกน้ำเอาเอาขึ้นหน่อย
ก่อนนี้ปิดปิดหลังบ้านให้หมดก่อนปิดหลังบ้านให้หมดก่อน
มารวมหน่อยมารวมศพกันหน่อยดึงดึงศพมารวมกันหน่อย
สวย
ตายตัวชุบตายเกิดเกิด
เฮ้ยมันเกิดนะมันเกิดนะมันเกิดนะเราตายเยอะนะเราตายเยอะจัดเลยมึงต้องดันไปเอาเพื่อนแล้วตายเยอะดันไปเอาเพื่อนหน่อยปืนยิงหน่อย
ปืนล้ม
กลางท่อเลยสวยปืนล้ม
ดันไปนี้ดันไปนี้ดันไปนี้ดันไปเอาเพื่อนนี้ดันไปเอาเพื่อน
ปืนตาย
ตรง
ปืนก่อน
หลังบ้านรู้ไหม
ตรงแม่น้ำเลยหลังบ้านตรงท่อตรงน้ำเลย
ปืนตายมันมาถือหน่อยปืนตาย
เออไปทิ้งดิเอาไปทิ้งดิ
เอามาข้างหลังข้างหลังไหนข้างหลัง
เอาเพื่อนหน่อยดิเพื่อนอยู่ไกลอ่ะ
นายไปเล่นหลังบ้านหน่อยนายไปเล่นหลังบ้านแล้วหน่อย
ชุบอยู่อ่ะ
มึงเอาเพื่อนหน่อยดิ
สามสาม
พี่ติ๋วพี่ติ๋วถือปืน
เพื่อนหน่อยแต่ว่าเห็นเพื่อนป่ะ
เฮ้ยปืนเข้าซ้ายปืนเข้าซ้าย
มาซ้ำมันดิซ้ำซ้ำดิซ้
เพื่อนหลังบ้านอยู่นะ
ไอ้จิ๋วปืนหลังไอ้จิ๋วปืนหลังเฮ้ยปืนหลังมึงไอ้จิ๋วด้านขวามึงอ่ะ
ชุบปืนตาย
โอ้
ลุงลุงลุงต้องเอาให้ได้นะลุง
ให้มาซ้ำปืนดิ
ไอ้ลุงผมมากู้เพื่อนสามศพลุง
แม่งไม่มีใครดูเพื่อนเลยฮะแม่งเล่นอย่างเดียวเลยไม่มีหาเพื่อนเลยไปตบในน้ำอีก
เฮ้ยมันชุบปืนแล้วนะมันชุบปืนแล้วนะ
หน่อยดันมาหน่อยล้มล้มซ้ำดิซ้ำดิซ้ำหน่อยมาซ้ำหน่อยไหน
เล่นเล่นปืนหลังบ้านอยู่
เพื่อนอยู่ในน้ำเพื่อนอยู่ในน้ำนะดีอยู่ดีอยู่
เฮ้ยโดนนะกูโดนนะกูโดนนะรีไม่ได้แล้วนะกูโดนนะด้านหลังมันรีหมดแล้วนะไอ้เหี้ย
เอ้ยยิงให้หน่อยไอ้ตายตายปืน
สวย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 
เอาศพไปซ่อนพี่พัด
เอ้ยพี่เอาศพลุงไว้หน่อยดิผมโดนยิง
ดึงศพหน่อยเอาศพไปเลย
สามารถ
กดไว้กดไว้กดยิงปืนให้ได้สวยปืนล้มปืนล้มซ้ำปืนซ้ำปืนเกิดนะเขาเกิดนะ
สวยสวยมีไม่ทันหรอกโดนกดนะข้างบน
สวยสวย
ตายไปตายไปตาย
ส่งมายิงยิงข้างหลังให้อยู่เอาปืน
ต้องยิงแล้วตอนนี้ไม่ต้อง
ตบปืนตบปืนอยู่นี่ตบปืน
พี่โดมข้างหลัง
พี่โอนพี่โอนถือตบปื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 น
วางเลยวางวาง
ถือตบปืนถือตบปืนไว้ถือตบปืนไว้
ตามศพตรงนี้เลยเอาศพกลับมาฆ่าได้เอาศพกลับมา
แย่งแย่งศพหน่อยแย่งศพเราซ้ำหน่อยแย่งศพเราซ้ำแย่งศพเราซ้ำนี่กดให้กดให้อีก
เอ้า ล้น
สวย
คือตอนเนี้ยมึงเล่นผิดตำแหน่งกันแบบแม่งเล่นมั่วไปหมดเลยคือมึงต้องเอาปืนให้หมดก่อนไอ้เหี้ยจิ๋วแม่งวิ่งไปเอาเพื่อนไอ้เหี้ยงงจัดเลยปืนวิ่งเอาเพื่อนไอ้เหี้ย ไม่ปืนวิ่งเอาเพื่อนมันได้เหรอมันไม่ได้มึงเล่นปืนมึงวิ่งเอาเพื่อนได้ไงอ่ะ ถ้ามึงเล่นปืนหมดอ่ะมันทำเหี้ยอะไรไม่ได้แล้วเว้ย
เหลืออีกสองนะ
เหลืออีกสองไม่เขาเหลืออีกสองนะเขาเหลืออีกสองอ่ะ
ระวังนะเผื่อเขาแอบอยู่แถวนี้อยู่ข้างหลังระวังนะ
ว่าแอบอ่ะหาว่า
ไม่ก็ศพเขาอยู่ในพุ่มอ่ะ
ศพมันนัวไว้
ใช่เพราะบางทีพุ่มฝั่งบ้านเขาอ่ะ นี่ไงอยู่ในน้ำอีกอยู่ในน้ำ
ให้ชุบ เจ เค เลยไหม
ถามถามอะไรครับชุบมา
ชุบเลยไหม
เข้ามานะทีมอ่ะ
ชุบชุบเลยครับชุบเลยชุบเลย
ไปไปไปยินหน้าไป
ไม่มึงเล่นมั่วมึงมึงมึงเล่นมึงเล่นมั่วกันจัดเลยอ่ะมึงเล่นมั่วกันมากเลยมึงมาคุยได้ไอ้เหี้ยมึงเล่นมั่วมากเลยอ่ะไอ้เหี้ยจิ๋วมึงก็เล่นมั่วเว้ย มึงคือมึงมึงเล่นปืนมึงเสือกมึงวิ่งไปชุบเพื่อนหรือว่ามึงวิ่งไปดูเพื่อนมันไม่ได้เว้ยคือมึงต้องเอาปืนให้หมดถ้าปืนมันหมดอ่ะคือจบ กูบอกว่าอยู่หลังมึงยังไม่หาหลังมึงไม่หาปืนเลย เว้ยมึงวิ่งยังไม่ดูปืนเลยเหี้ย ปืนมันวิ่งซ้ายมามันเอาเพื่อนมาหมดเลยอ่ะมึงไม่เห็นหรอปืนกระบอกเดียววิ่งซ้ายมายิงเพื่อนยิงพวกเดียวกันปุ๊บแม่งได้หมดเลย แล้วหลังก็ไม่มีเมื่อกี้เนี่ยหลังหายหมดเลยแม่งปล่อยมึงปล่อยมาชุบเพื่อนได้ไงวะกูก็ไล่ยิงอยู่นะเว้ยที่มันมา คือมึงไปด้านหน้ากันหมดเลยอ่ะ
แล้วก็ลงในในโดนกดอยู่กลางกลางครับ
แล้วกองหน้าก็ไม่หาเพื่อนสักคนเลยกูเห็นไม้เนี่ยตัวหนึ่งเนี่ยวิ่งไล่ตีเขาอยู่ตรงขอบน้ำอยู่อะไล่ตีเขาอยู่คนเดียวมึงต้องไปเอาเพื่อนเว้ย
จริงครับ มี ที่ดันมาทิ้งหลังบ้านอะเรามาเล่นข้างหน้าเล่นหมดเลยเว้ยไม่มีใครแบบไปเอาเพื่อนเลย
มาช่วยนายหน่อยได้ไหมหลังบ้านนายคนเดียวมันไม่ไหวนายโดนปืนกระบอกเดียวนายก็เล่นไม่ได้
ไม่มึงจัดเซตมาเนี่ยมึงจัดเซตมาเนี่ยมึงจัดมึงจัดเซตมามึงต้องแบ่งกันเว้ยว่าใครเล่นหลังมึงไม่แบ่งกันเลย มึงเล่นปืนอ่ะจิ๋วมึงฟังกูนะเว้ยมึงเล่นปืนอ่ะมึงต้องยิงแต่ปืนเว้ยมึงไม่ต้องไปห่วงเพื่อนเลยมึงไม่ต้องห่วงชุบเพื่อนเลยมึงจะไปวิ่งเปลี่ยนอาวุธเล่นได้ไงอ่ะมันไม่ได้เล่นปืนแล้วคือปืนเลยปืนกระบอกเดียวอ่ะ
ได้ครับได้ครับ
แล้วมึงจะวิ่งไปถืออาวุธไปไล่ปิดตัวชุบทำไมมึงถือปืนมึงก็วิ่งคอไปดิวิ่งบอกเพื่อนไปดิ
อ่าเดี๋ยวผมเรียกเพื่อนรอบหน้าวันที่ผมผิดเอง
มึงเล่นอย่าเล่นผิดตำแหน่งเว้ยในเมื่อมึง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 จับมาถือปืนแล้วมึงก็ต้องเปลี่ยนหน้าที่อื่นในการเล่นบอกเพื่อนเอา
ได้ครับได้
เมื่อกี้เนี่ยไอ้เหี้ยไฟเราชนะแล้วเว้ยไอ้เหี้ยแต่มั่วแบบกระจายกันแบบมั่วจัดอะ เล่นปืนอะมองกว้างๆหน่อยเหี้ยไม่ใช่แบบมองแค่ตัวตัวเดียวเว้ยเหี้ยเขาวิ่งมามึงยังไม่เห็นเลยเหี้ย เวลามึงโดนยิงล้มมึงก็มองหน่อยก็ได้มั้งไอ้เหี้ยว่ามันมาตรงไหนบ้าง มั่วจัด